สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทุกคนก็ EP นี้นะครับว่างมากไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เอื้อจะมารวมชุดของเอื้อที่เคยทำให้นางงามใส่ในบ้านนางงามขี้เมาของเรานะครับ ชื่อง่ายๆเลย นางงามไม่ได้ขี้เมาแต่พี่เลี้ยงทุกคนเมาหมดนะครับเดี๋ยวจะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวของแต่ละชุดนะครับ ว่าที่เอื้อคิดเนี่ยแต่ละชุดมันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมไปเลยครับ เยอะแยะมากมายครับผม มาดูกันในชุดแรกนะครับของ มิสแกรนด์ลำพูนนะครับเป็นชุดอำลาตำแหน่งของมิสแกรนด์ลำพูนของน้องเชอเบียร์นั่นเองนะครับเบียร์เนี่ยจะเป็นคนเหมาะกับใส่สีทองใส่สีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับชุดรายละเอียดก็จะเป็นเถาไม้ขดไปขดมาสีทองนะครับประเด็นชุดเนี้ยที่เอื้ออยากทำออกมาเพราะว่าอยากลองทำผ้าข้างหลังแบบที่ไม่มีใครเคยทำตอนมันออกมาบางคนก็ชอบแล้วก็บางคนก็ไม่ชอบด่าบ้างแบบเหมือนแหบ้างเหมือนอะไรบ้างนะครับแต่ความรู้สึกเอื้อที่ทำออกมาเนี่ยแบบนี้นะครับจริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยมันจะเกี่ยวกับแขนนะครับแบบคล้องแขนทั้งสองข้างแล้วก็เป็นถ่วงข้างหลังปลายแล้วก็ฟูไปข้างหลังนะครับความรู้สึกเอื้อถ้าเราไม่รู้จักการที่ลองที่จะทำแบบชุดที่เราคิดออกมามันก็จะไม่มีแบบชุดใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เข้าใจไหมถ้ามันไม่สวยเราก็รู้จักปรับแล้วก็ลดต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับก็เนี่ยเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นลายเส้นประมาณนี้เนี่ยลายเส้นอย่างนี้นะครับเป็นหนามเตยนะครับแล้วเราก็มาเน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 าแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกลูกปงลูกปัดเอาอยู่ไหนวะแป๊บนึงนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับปักหมดเลยนะครับปักหมดเลยนี่ มีกาวบ้างอันนี้เป็นกาวบ้างนะครับช่วงกระโปรงนะครับอันนี้นะครับอันนี้คือที่เอื้อบอกเป็นข้างหลังนะครับห่างข้างหลังที่โดนด่ามานะครับความรู้สึกเอื้อชอบไหมก็คือชอบนะครับเพราะเราอยากเห็นแบบนี้เราคิดอยู่ในหัวแหละว่าภาพมันจะออกเป็นประมาณนี้นะครับก็จริงๆอันนี้ที่เอื้อบอกก็คืออันเนี้ยจะเอาออกแล้วก็คล้องแล้วก็มัดแบบเนี้ย มัดเอานะครับตรงข้อมือตรงของเราตรงนี้ตรงข้อมือนะครับนี่ประมาณนี้ข้างหลังก็จะเป็นเอาผ้าจริงๆแล้วบางคนเขาก็จะเอาแบบผิวๆแล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นสุ่มเลยอะไรเงี้ยแต่เอื้อลองเอา2อันอะมารวมกันนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับอยู่ที่รสนิยมแล้วก็อยู่ที่คนชอบเลยครับผม ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ปักเข้าไปนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ตั้งใจทำมากอีกชุดหนึ่งเหมือนกันชุดอำลาตำแหน่ง1ชุดอะเป็นสิ่งที่สำคัญ1ครั้งอะเราจะได้ใส่มงกุฎแล้วก็อำลาตำแหน่งแบบจริงๆจังๆอะก็เลยทำให้มันออกมาสวยที่สุดแล้วก็ชุดดูละเอียดที่สุดก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับชุดอำลาตำแหน่งของน้องเชอเบียร์มิสแกรนด์ลำพูน2018นะครับต่อไปไปดูชุดเลยว่าจะเป็นชุดอะไรแล้วก็ชุดของใครครับผม ต่อมานะครับชุดนี้ไม่ค่อยมีใครเห็นมากนะครับเพราะว่าเป็นชุดที่ทำแรกๆเลยทำให้น้องกิฟต์นะครับคนที่เคยส่งมิสแกรนด์บุรีรัมย์ตั้งแต่ปี 2017 หรือ 2018 จะไม่ได้เป็นน้องคนนี้ครับ เป็นนางงามที่เหลืออีกหนึ่งคนในค่ายของเรานะครับลองมาดูกันว่าน้องกิฟเนี่ยอีกกี่ปีนะครับเราจะมาส่งน้องกิฟกันในเวทีไหนก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าพูดถึงชุดนี้นะครับชุดนี้เป็นชุดที่กิฟประกวดดาวมหาวิทยาลัยนะครับเป็นชุดที่เป็นการคัดเอวนะครับหลอกเอวหน่อยเพราะว่าช่วงนั้นน้องอ้วนแต่ชุดนี้นะครับจะมีผ้าข้างหลังก็ทำไว้2แบบคือผ้าคล้องหลังแล้วก็ยาวนะครับเป็นแบบเป็นถ่วงข้างหลังอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เป็นผ้าปล่อยยาวนะครับอีกอันนึงคือผ้า2ชิ้นนะครับเกี่ยวนี่เกี่ยวนี่แล้วก็เป็นผ้าแบบผ้าปีกเป็นปีกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเยินเยอะไปเยอะมากแล้วเพราะว่าชุดนี้น่าจะประมาณ4ปีได้แล้วอันนี้จะเป็นมุกเป็นหนำเตยเป็นเพชรนะครับผ้าที่ก็ใช้เนี่ยผ้าชิ้นนี้สีทองอ่ะซ้อนก็ประมาณ4ผ้านะครับเป็นผ้าพื้นกากเพชร2นะครับแล้วก็เป็นผ้ากากเพชรที่มีลูกปัดอีก1ก็เป็น4นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ติดเพชรหนำเตยทั่วไปนะครับใช้หนำเตยเส้นมาเดินขอบแบบนี้นะครับยาวไปแล้วก็ผ่าข้างก็จะติดแล้วก็รอยลูกปัดเป็นประมาณนี้นะครับให้ดูมีอะไรมากขึ้นชุดก็เป็นประมาณนี้ชุดนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับแต่ว่าช่วยคัดเอวหลอกเอวให้ดูเล็กลงประมาณนี้นะครับ นี่แต่ว่านี่ก็มีเห็นไหมสภาพก็จะหลุดบ้างอะไรบ้างว่ากันไปเพราะว่า เก็บอยู่ในถุงนะครับไม่ค่อยได้ใช้เลยชุดส่วนมากที่ทำมาคือใช้ครั้งสองครั้งเท่านั้นนะครับชุดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากนะครับไปดูชุดต่อไปเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมาในชุดต่อไปครับเป็นชุดของน้องอินดี้นะครับมิสแกรนด์ปทุมธานี 2020 นะครับก็นี่เลยชุดนี้นะครับเป็นชุดแรกนะครับที่เอื้อทำมาแล้วแบบหูแม่งโคตรเหนื่อยเลยเป็นชุดที่แบบไม่เอาอีกแล้วกูจะไม่ทำชุดนี้อีกแล้วนะครับก็เป็นชุดนี้เลยเป็นชุด เปิดตัวนะครับชุดนี้นะครับเป็นการปักป้องอ้อยทั้งตัวนะครับทั้งตัวย้ำว่าทั้งตัวเลยทุกคนบอกเฮ้ยมึงเป็นอะไรทำไมมึงปักอะไรขนาดนี้แต่เทคนิคของเอื้อคือเวลาเอื้อปักอะไรอย่างเงี้ยเอื้อจะเว้นตรงนี้เว้ยนี่เว้นนี่ตรงนี้เห็นปะนี่ เว้นตรงนี้ เผื่อว่าเวลานั่งใครที่เอาไปใส่จะได้ช้อนแล้วก็นั่งได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอื้อจะใช้ซิปยาวเลยตั้งแต่ข้อมือถึงรักแร้เลยนะครับเป็นซิปยาวเวลาใส่จะได้ใส่ง่ายแล้วก็เวลาปักจะได้ปักง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดเว้าหลังนะครับจริงๆชุดนี้ใช้จำนวนคนช่วยไม่เยอะเพราะว่าทีมงานเราไม่เยอะเอื้อทำชุดนี้ประมาณ 98% เลยทำอยู่คนเดียวอ่ะนอกนั้นก็จะเป็นพวกน้องมาช่วยร้อยลูกปัดให้น้องมาช่วยแบบสอยให้น้องมาติดเพชรให้นะครับชุดนี้ก็จะมีเพชรด้วยตรงนี้นะครับไปไล่เพชรนิดๆหน่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ไปดูชุดต่อไปกันเลยครับผมก่อนที่จะไปถึงชุดนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งชุดคือชุดไทยนะครับชุดนี้ ชุดไทยในรอบปทุมธานีนะครับเป็นชุดที่เอื้อคิดว่าชุดนี้จะทำยังไงก็ได้ให้อินดี้ใส่ออกมาแล้วโก้ที่สุดไม่เหมือนใคร เด่นอะไรอย่างนี้นะครับความรู้สึกเราอ่ะอินดี้ใส่ชุดอะไรที่เยอะๆแล้วอาจจะไม่สวยเราก็เลยคิดว่าอ่ะเป็นชุดเรียบๆแล้วก็ทำเครื่องประดับใหม่เลยละกันอะไรประมาณนี้นะครับก็จะออกไปประมาณนี้ ไม่ได้เอาชุดมาใส่หุ่นเพราะว่ามันยับมากอะไรอย่างนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นชุดที่เป็น signature เลยเป็น signature ของบ้านนางงามขี้เมาเลยก็ว่าได้นะครับก็เป็นชุดของน้องอินดี้เป็นชุดราตรีนะครับชุดนี้นะรู้สึกดีใจมากนะเราไม่คิดว่าเสียงตอบรับของการทำชุดแบบนี้ทุกคนเห็นว่ามันง่ายเหมือนง่ายปะเหมือนคิดออกมาง่ายนู่นนี่นั่นแค่ลงเพชรนู่นนี่นั่นเสร็จกว่าจะเป็นชุดอินดี้ที่ทุกคนเนี่ยตัดกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยรู้สึกดีใจนะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหพามาพูดแล้วมันมั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะถ้าชุดหรือว่าอะไรที่เราไม่ดีจริงๆเขาไม่กอบเราหรอกเรารู้สึกดีใจเฮ้ยแบบว่าอุ้ยชุดนี้ก็เหมือนอินดี้อ่ะชุดนี้ก็แค่เปลี่ยนสีเองชุดนี้นู่นนี่นั่นชุดนี้นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจว่ามีคนทำตามเราอะไรอย่างเงี้ยอ่ะชุดเริ่มแรกเลยนะครับที่เราตัดสินใจนะครับเป็นชุดนี่ จะเป็นออกประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่เอานู่นนี่นั่นถกเถียงกันมาเป็นชุดนี้ แล้วก็ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยน มาเป็นชุดนี้นี่ แต่สุดท้ายองค์รวมออกมานะครับปรับนู่นปรับนี่ก็จะออกมาเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับจะบอกว่าชุดนี้ตัดมา2ชุดทำทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยชุดแรกออกมาเสร็จปุ๊บใส่มันแปลกๆ cutting ตรงนี้มันไม่สวยเปลี่ยนทำเหมือนกันทำเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารายละเอียดตรงนมมันเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่เอาไปทำตามจริงๆแล้วอาจจะไม่ค่อยเห็นใกล้ๆเนาะเอื้อเห็นบางคนอ่ะเขาใช้เพชรแบบเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่เลยว่ามันไม่สวยแต่ของเอื้อเวลาเอื้อทำอ่ะนะเอื้อจะใช้เพชรประมาณ 5-6 แบบนะมันจะทำให้ดูมี texture ในการแบบมองแล้วมันดูสวยมากขึ้นมันไม่แบนนะเข้าใจปะอันเนี้ยเห็นไหมมันหลุดไปหมดแล้วแหละพวกเนี้ยเห็นไหมหลุดไปเยอะมาก เพราะตอนนั้นใช้แบบกาวไม่ดีไงแล้วก็เทคนิคของเอื้ออีกแบบนึงนะครับที่เอื้อคิดว่ากูเนี่ยเป็นคนคิดเองแหละคือการทำฟองน้ำแบบนี้ฟองน้ำแบบนี้ก็คือเอื้อเอาฟองน้ำปกติมันเป็นฟองน้ำใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเอื้อเห็นชุด C2 ของใครก็แล้วแต่เวลามีฟองน้ำอยู่ข้างในอ่ะโหแม่งมันขัดหูขัดตามันเอามาทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเอื้อก็เลยใช้แบบนี้คือเอาฟองน้ำปกตินี่แหละนะทุกคนถ้าใครอยากเอาทำตามก็ได้นะครับฟองน้ำปกติของเรานี่แหละแล้วเราก็ตัดเอาแค่นี้ นี่ ตัดแค่นี้เอาแต่แค่ช่วงหัวนมที่สามารถปิดหัวนมมาได้แค่นั้นพอนะครับแล้วก็เอาผ้าซีทูแบบนี้นะครับ ทบลงไป นะเห็นไหมทบลงไปประมาณ 3-4 ชั้นให้มันดูเนียนไปกับผิวเรามากที่สุดยังไงก็ได้ให้เนียนมากที่สุดเวลาเห็นไกลๆนะครับแล้วก็โค้งเลย โค้งรอบก็จะกลายเป็นแบบนี้นี่เวลามองไกลๆมันจะแบบโหโคตรเนียนจริงๆทุกค่ายมันจะมีหมดว่าวิธีการให้ใส่ให้นางงามสวยออกมาเป็นยังไงของเราเองอะไรเงี้ยนะข้างหลังก็ประมาณนี้เหมือนเดิมก็คือไล่เหมือนเดิมเหมือนกัน แล้วชุดตัวชุดก็จะติดแบบเพชรบ้างให้มาดูแบบไกลๆให้ดูกระพริบกระพับอะไรอย่างนี้ นะครับอันนี้ไม่ได้รีดตลกมากถ้ารีดจะสวยมากเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันเลยครับผมต่อมาเลยนะครับเป็นชุดที่มหากาพย์ของการโดนด่าเลยก็ว่าได้นะครับชุดนี้เป็นชุดที่น้องอินดี้ใส่เปิดตัวมงกุฎมิสแกรนด์นะครับคิดเยอะมากเราอยากจะทำยังไงก็ได้ให้มันแปลกใหม่ที่สุดอยากทำยังไงก็ได้ให้มันไม่เหมือนใครนะครับอยากทำยังไงก็ได้ให้มันคนจำได้อะคนแบบไม่เคยทำคนเฮ้ยใส่ได้ยังไงคิดได้ยังไงก็ออกเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดของน้องอินดี้นะครับลุคของมันก็คือเป็น fierce เลยเป็นคนเท่ๆเลยนะครับชุดนี้ใช้ผ้ายีน2แบบนะครับเป็นผ้ายีนสีอ่อนกับผ้ายีนสีเข้มนะครับถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจนะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นนางงามใส่ชุดยีนมาประกวดในเวทีใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เลยปรึกษากับพี่ที่เป็นห้องเสื้อหลายๆห้องเสื้อแล้วก็บอกถามว่าจะทำดีไหมกลัวจะมีคนด่านู่นนี่นั่นเขาบอกว่าทำเลยไม่มีใครเคยทำทำเลยทำให้สุดทำให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ออกเป็นชุดยีนชุดนี้กว่าจะออกเป็นชุดยีนชุดนี้หลายรอบมากตอนแรกอ่ะจะเอายีน เก่าคือพวกเสื้อยีนพวกกางเกงยีนหลายๆอย่างมาตัดแล้วก็มาเอามารวมๆกันแต่เราลองคิดว่าไม่เอาดีกว่าทำแบบเอาผ้าใหม่ขึ้นมาทำเลยดีกว่าตอนแรกชุดยีนจะเป็นชุดนี้นะครับนี่ ตอนแรกจะเป็นแบบนี้แต่เขารู้สึกเอื้อก็เลยคิดว่าพอยีนมาเจอกับความเป็นฟูๆอ่ะ มันจะแอบขัดกันนิดนึงไหมหรืออาจจะเดินยากไหมนะครับก็เลยออกมาเป็นชุดนี้นะครับอันนี้คือแบบที่สเก็ตไว้นะ นี่ แบบที่สเก็ตไว้นะครับประมาณนี้ ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ภูมิใจอีกหนึ่งชุดเลยนะครับเหนื่อยมากนะครับ <laughs> เหนื่อยมากกับการที่ต้องสู้รบปรบมือกับ บรรดาโซเชียลทั้งหลายนะครับ คนที่ไม่ค่อยได้ลงมือทำแต่คนที่ลงมือพิมพ์อย่างเดียวนะครับเรามาเริ่มดูตั้งแต่ปลายกระโปรงกันก่อนละกันกระดุมสามารถติดได้ทุกเม็ดนะครับเป็นกระดุมอย่างนี้ติดได้หมดนะครับจะสามารถใส่สุดเลยก็ได้หรือว่าจะถอดเลยก็ได้นะครับ ทุกคนเห็นอันนี้ไหมอันนี้คือการที่เอื้อพอตัดผ้ามาเราเหลือริมไว้ใช่ปะเราเหลือริมไว้เสร็จปุ๊บเส้นผ้าของตัวยีนนะออกแล้วเราก็มาขยี้ขยี้ทำอย่างนี้นี่ให้มันดูเป็นแบบปลายยีนอะไรอย่างนี้นะครับใส่กระดุมนะครับดันเอ็นทั้งหมดนะครับเป็นโคเซ็ตนะครับแล้วตรงนี้ก็ใช้ห่วงเหล็กมาใส่ในชุดยีนนะครับแล้วก็ปักด้วยเพิ่มความดูเป็นแบบดูเป็นนางงามมากขึ้นดูวิงวิงมากขึ้นก็คือเพิ่มอ่ำเตยเข้าไปนะครับแล้วก็ผ้าตัวนี้ก็เป็นผ้าเลื่อมเอื้อคิดอยู่ถ้าเราไม่มีผ้าเลื่อมเลยในตัวเนี่ยอยู่บนเวทีน่าจะดู drop นะครับก็เลยมีผ้าเลื่อมเล็กๆนะครับให้เวลาโดนไฟแล้วมันสะท้อนบ้างนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับชุดยีนแล้วต่อมานะครับชุดนี้เป็นชุดที่เอื้อรู้สึกว่าเอื้อรักมันมากนะครับเป็นชุดที่กูทำมันสวยที่สุดและเป็นชุดที่น้องอินดี้ใส่ในรอบชิงนะครับในรอบของ Miss Grand Thailand 2020 นะครับเป็นชุดราตรีหลักเลยนะครับก็ชุดนี้นะครับอยากจะพูดว่าชุดนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากตัวของอินดี้เองนะครับอย่างที่เอื้อเคยเขียนไว้ใน Facebook แหละเอื้ออยากให้อินดี้ใส่สีโทนนี้ นะครับก็เลยคิดว่าทำยังไงดีวะ ให้แม่งผ้าที่ใช้อ่ะไม่เหมือนคนอื่น ทำยังไงดีวะ ให้แบบคนอื่นแบบทำตามยากอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไปหาเดินหาเลยเนาะชุดเนี้ยอะง่ายๆก็คือเป็นชุดที่เราไล่สีนี่ชุดไล่สีนะครับคนก็ทำชุดไล่สีมาประมาณหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราถ้าเราเอาชุดแบบเอาผ้าในตามพาหุรัดที่เหมือนคนอื่นเขาอะมันก็ไม่เท่ดิวะมันก็ไม่เฟี้ยวดิวะอยากทำยังไงได้ให้มันเป็น signature ให้แบบเฮ้ยเนี่ยชุดอินดี้มีแค่คนนี้คนเดียวสีนี้เป็นมีแค่ชุดนี้ชุดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเอื้อก็เลยเอาผ้าเลื่อม ของเอื้อเนี่ยเอาปกติสีปกติอะไปปริ้นลายไปสกรีนลายให้เป็นไล่สีขึ้นมาสีก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับสีน้ำตาลนะครับเป็นโทนน้ำตาลดำแล้วก็ไล่ขึ้นไปเป็นสีทองนะครับจริงๆชุดนี้ที่เคยบอกไปบอก ที่เคยบอกแล้วแหละว่าเป็นชุดที่เกี่ยวกับก้อนดิน ถูกขัดเกลาในหลายๆอย่างสุดท้ายแล้วกลายไปขึ้นเป็นสีทองก็คือได้แสงสว่างของพระอาทิตย์นู่นนี่นั่นกลายเป็นคนที่ทุกคนรู้จักอะไรประมาณนี้ง่ายๆจากคนธรรมดาจนวันหนึ่งได้มีคนรู้จักอะไรประมาณนี้แหละนะครับสำหรับชุดนี้จริงๆมีหลายคนบอกว่าทำไมคิดเหมือนเดิมวะ ทำไมทำเหมือนเดิมไม่มีความคิดอื่นหรอ บางทีเขารู้สึกเอื้อถ้าเราหาอะไรเจอแล้วอะหาจุดไหนแล้วใส่แล้วมันสวยแล้วอะเราก็ต้องหยุดแล้วทำแบบนี้ให้มันสวยขึ้น เราก็มาเริ่มตั้งแต่ตัวปลายชุดเลยนะครับก็ใช้ เพชรนะครับพลอยทั้งหลายนะครับติดตามปลายกระโปรงนะครับให้ดูมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ให้ดูสวยงามด้วยเวลาเดินอ่ะมันจะทำให้ดูแบบว่าพอเราติดเพชรอ่ะเพชรมันจะทิ้งอ่ะมันก็จะมีน้ำหนักอย่างเงี้ยมันจะทำให้ดูผ้าไม่บานแล้วก็ผ้าแบบดูไม่ทิ้งเกินไปนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไล่ขึ้นมานะครับส่วนของ ตัวชุดตัวกระโปรงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับก็ใช้เพชร หลายๆไซส์พลอยหลายๆไซส์นะครับแล้วก็ไล่สีพลอยด้วยนะครับมันถึงจะสวยนะเป็นส่วนที่เอื้อปักนะครับเป็นลูกปัดแล้วก็เป็นป้องอ้อยนะครับดูใกล้ๆทุกคนที่ไม่เคยเห็นนะจริงๆอันเนี้ย มันใช้การจับเดฟก่อน จับเดฟเสร็จปุ๊บแล้วก็มาปัก พลอยอีกปักลูกปัดอีกก็ไม่เห็นนะครับจริงๆ แต่ดูบนเวทีมันก็จะไม่เห็นแต่ดูใกล้ๆมันจะเห็นรายละเอียดนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำยากมากครับทุกคนเพราะว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเชื่อมต่อผ้าแล้วก็สีผ้าให้ดูไม่โดดเกินไปเข้าใจปะจริงๆอ่ะปัญหาตอนแรกอ่ะ ผ้าบางส่วนมันไม่พอเราก็ต้องแบบคิดยังไงดีว่าเอายังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จุดจบก็คือ ทำผ้าให้พอแล้วก็ไล่สีให้มันดูสวยงามนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผ้าส่วนนี้จริงๆอ่ะมันไม่มีเว้ย เริ่มแรกแล้วจะไม่มีผ้าข้างแบบนี้ นี่ผ้าข้างทิ้งห่างแบบนี้ แต่ว่าทำยังไงดีวะแม่งเหมือนเดิมถ้าเป็นทรงปกติอะไรเงี้ยก็เลยใช้ผ้ามาจับถ่วงแล้วก็ทำเป็นข้างๆเหมือนเดิมข้างๆก็ติดเพชรเหมือนเดิมนะครับไล่นู่นนี่นั่นให้ดูเชื่อมต่อกันนะครับเวลาทำให้ดูเชื่อมต่อกัน นะครับประมาณนี้ ข้างบนก็เหมือนเดิมเลยนี่รายละเอียดของมันนะครับ มีเพชรหลายๆไซส์นะครับประมาณ5ไซส์ 5-6 ไซส์ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็เหมือนเดิมเลยคืออะไรเอ่ย หัวนมนะครับที่เอื้อเคยบอกนี่ แบบนี้นะครับมันจะเนียนมากครับลองไปทำดูนะลองไปทำดูแล้วกันแต่ว่าให้เครดิตเอื้อด้วยนะว่าเอื้อทำแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะเอื้อคิดเองนะครับข้างในของชุดอินดี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือชุดของอินดี้จะมีสะโพกแบบนี้หลอกอยู่ข้างในทั้งสองด้านนะครับจริงๆแล้วชุดแบบนี้ เขาส่วนมากเขาก็จะเอาอะไรสะโพกเป็นแผ่นใหญ่ๆอะนะครับมาแปะข้างๆเลยแต่ความรู้สึกเอื้อถ้าเราใช้แบบสะโพกขนาดใหญ่อะคือขนาดใหญ่มากๆอะมันจะดูโป๊ะนะครับเอื้อก็เลยใช้ที่รองไหล่อะเอามาใช้แทนนะครับนี่ใครที่ไม่อยากโป๊ะมากก็ไปลองทำดูได้นะครับแบบนี้นะครับเอามาติดตรงตัวเอวนะครับประมาณนี้ครับมาถึงชุดสุดท้ายของเอื้อนะครับที่ ได้ทำในปีนี้นะครับก็คือชุดของน้องป๊อปเมษาในการประกวดของมิสทิฟฟานี่ปีล่าสุดนะครับจริงๆการที่ทำป๊อปมาเนี่ยเอื้อคาดหวังไว้อย่างน้อยเลยนะ5คนสุดท้ายแต่ก็ผลก็เป็นไปตามนั้นนะครับน้องไม่เข้ารอบ10คนด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าป๊อปเนี่ยจะได้กลับมาทำตามความฝันในค่ายของเอื้ออีกหรือเปล่านะครับชุดนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่เอื้อเคยลงไว้เหมือนเดิมนะครับหลายๆคนมีหลายๆเสียงว่าโอ้ยทำแบบนี้อีกแล้วว่าโหไม่ว้าวเลยอะชุดแบบนี้อีกแล้วที่เคยเห็นแล้วเอ็มบอกว่าต่อไปนี้ชุดแบบนี้จะเป็น signature ของบ้านเราก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างหรืออาจจะแบบเปลี่ยนแบบก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับชุดนี้ก็คือทรงที่มันใครเห็นก็คือต้องรู้ว่าเอื้อทำอะเข้าใจไหมแบบนี้คือแม่งพี่เอื้อทำแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น signature ของเราไปแล้วนะครับชุดนี้เอื้อได้คอนเซ็ปต์มาจากรูปปั้นนางเงือกที่อยู่ในที่หาดสมิหลานะครับน้องป๊อปเป็นคนสงขลาด้วยนะครับเอื้อก็เลยเอาจุดตรงนั้นน่ะเอามาเป็นคอนเซปต์ในการทำชุดนี้นะครับชุดออกมาก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบน้องป๊อปเนี่ยขึ้นมาจากแม่น้ำขึ้นมาจากน้ำแล้วปล่อยผมตรงเป็นนางเงือกอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้ในคอนเซปต์ที่เอื้อทำนะครับชุดก็ detail เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวชุดที่เอื้อสั่งปริ้นลายผ้ามาใหม่เนี่ยเหมือนมีเพชรเยอะไหมในตัวตรงกระโปรงเหมือนติดเพชรเต็มไปเลยอ่ะโอ้โหเพชรเต็มกระโปรงเลยอ่ะดูดิอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่มีเพชรเลยนะเราใช้การหลอกก็คือการปริ้นผ้าเป็นลายจุดๆๆๆๆๆให้มันหลอกตาว่าดูไกลๆว่าโอ้โหเพชรเต็มเลยแต่จริงๆไม่มีเพชรเข้าใจปะภาพมันมีตัวเลื่อมอยู่แล้วแต่เราก็เลยหลอกตาหน่อยเพราะว่าเราขี้เกียจที่จะเอาเพชรมาติดมันเพิ่มมูลค่าในชุดไปอีกอ่ะเหมือนแบบต้องเสียตังค์ซื้อเพชรอีกอะไรอย่างงี้เข้าใจไหมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันว่าชุดนี้ detail เป็นแบบไหนนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับนี่ก็คือปลายกระโปรง สีของปลายกระโปรงไล่ขึ้นมา ไล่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 สีขึ้นมาก็เป็นประมาณนี้นะครับเสร็จปุ๊บที่เอื้อบอกว่าผ้าที่เป็นลายจุดๆก็คือแบบนี้เห็นปะ เห็นไหมนี่นะครับจะเป็นจุดสีขาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับไปสั่งปริ้นมานะครับนี่เป็นลูกปัดนะครับปักเต็มตัวเลยเป็นอารมณ์แบบน้ำหยดออกมาจากชุดน้ำหยดออกมาจากตัวอะไรอย่างนี้นะครับเป็นประมาณนี้แล้วก็ผ่าข้างนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นเหมือนเดิมชุดแขนยาวก็จะเป็นซิปเหมือนที่เอื้อบอกเวลาเอื้อทำเอื้อทำแบบนี้นะครับ เป็นซิปแขนยาวไปถึงจักรแล้เลยนะครับเวลาทำอะไรมันจะทำง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ติดเพชรเหมือนเดิมครับหลายๆไซส์นะครับนี่ไล่แบบนี้ให้ดูเชื่อมต่อกันนะครับไล่เพชรเคยดูเชื่อมต่อให้ดูไม่ดูเป็นรอยตัดมากเกินไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเพชรเหมือนเดิมก็ตามนั้นนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่วุ่นวายที่สุดเพราะว่าเราทำผ้าไปสามรอบนะครับผ้าลายแรกเป็นผ้า ลายไล่สีน้ำเงิน ขึ้นไปเหลืองนะครับตอนแรกเราก็คิดแหละเราทำยังไงอยากให้โดดเด่นอ่ะอยากให้มันแปลกอยากให้มีใครบนเวทีไม่มีใครเหมือนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็คือเด่นจริงๆบนเวทีแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้รางวัลเฉยๆชุดได้แค่เด่นอย่างเดียวนะครับ ก็ ผ้าทำไปแล้ว3รอบผ้ารอบแรกเป็นผ้าซาตินนะครับผ้าอันที่2เป็นซาตินแล้วก็ไล่สีเป็นน้ำเงินขึ้นมามันเหลืองนะครับรอบที่3เป็นแบบนี้ จบอยู่ที่ผ้าเลื่อมเราอยากลองใช้ผ้าเลื่อมอีกรอบหนึ่งก็เป็นผ้าเลื่อมเหมือนเดิมนะครับก็ไปไล่สีแบบนี้กว่านางงามคนหนึ่งจะทำให้มันโดดเด่นอ่ะมันยากมากนะครับทุกคนเรื่องชุดก็เป็นหนึ่งเรื่องสำคัญในการที่จะทำนางงามคนหนึ่งให้ออกมาสวยแล้วก็เด่นนะครับก็เป็นไปตามนี้สุดท้ายก็ชุดออกเป็นในรูปแบบนี้นะครับก็นี่แหละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชุดในบ้านของนางงามขี้เมาจริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายชุดนะครับที่ไม่ได้เอาออกมานะครับเป็นประมาณนี้นะครับใครที่อยากรู้เรื่องในการที่เอื้อทำชุดว่าทำยังไงคิดยังไงอะไรยังไงก็ติดตามกันได้นะครับก็จะบอกไว้ก่อนว่าใครที่สนใจอยากให้เอื้อทำชุดให้เนี่ยออกงานแต่งงานชุดราตรีประกวดสามารถทักมาคุยกันได้นะครับก็ราคาก็ไม่แพงโดดแน่นอนนะครับเอาจริงเอื้อฝากถึงสำหรับคนที่ ติ อย่างเดียวเนี่ย คุณควรลงมือทำ ก่อนที่จะตินะครับแต่ไม่ได้ว่าหรือแบบโอ้โหแม่งติอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วความรู้สึกเอื้อทุกคนสามารถติได้แต่ถ้าติเพื่อก่อมันโอเคแต่การติแบบด่าอย่างเดียวอย่างเช่นไม่จะสวยเลยไม่ทำนู่นทำนี่เลยทำไมไม่เป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นทำไมไม่ทำนู่นนี่นั่นไม่สวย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 แต่เอื้ออยากจะฝากทุกคนไว้ว่านะครับในหลายๆเรื่องนะสมมติว่าคุณไปติอะไรเขาเรื่องทำกับข้าวไม่อร่อยเลยถ้าคุณทำกับข้าวไม่อร่อยเหมือนกันคุณก็ไปว่าเขาว่าเขาทำกับข้าวไม่อร่อยถ้าเราจะด่าใครหรือจะติใครได้เราต้องเก่งในเรื่องนั้นก่อนเราผิดพลาดมาก่อนเราสามารถติได้เพราะบางทีเราผิดพลาดปุ๊บไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่สวยเพราะว่ากูเคยทำแล้วเราต้องรู้ก่อนในเรื่องนั้นนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยไม่ใช่เรื่องเสื้อผ้าอย่างเดียวหรือว่าติไม่ได้ไม่ใช่นะทุกคนสามารถติก็ได้แต่ทำยังไง ที่ติแล้วด่าแล้วคนที่โดนติอ่ะจะมีกำลังใจในการทำงานต่อนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก Subscribe ช่วยดูกันหน่อยนะครับเอาจริงๆช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับมันเหนื่อยมากกว่าจะได้1ชุดออกมาเนี่ยจริงๆนะครับก็ไปจริงๆแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ้านนางงามขี้เมาจะมีใครอีกรอติดตามเลยครับผม